นะครับผมเดี๋ยวพามาชมนะครับ สินค้าที่เข้ามาใหม่นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟ ไม้ลอยนะครับไม้ลอยแล้วก็ EQ Pro Eurotech นะครับแล้วก็คอร์สนะครับ ATS 2 ทางนะครับผม แล้วก็ rack ตัวนี้น่าจะ 8U นะครับ 8U ลึก19 นิ้วนะครับผม นะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ test สินค้าเลยนะครับผม แต่แจ้งราคาไปเลยนะครับแจ้งราคาไปเลยนะครับ คอร์สนะครับ ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟ NPE นะครับ ตัวนี้ 1,200 บาทรวมส่งนะครับผมไม้ลอยนะครับไม้ลอย ลูกไม้สวยๆนะครับผม นะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผม ลูกค้าแจ้งมานะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็1,900 บาท 1,900 บาทนะครับผม ไม้ลอยตัวนี้นะครับ EQ 1,200 บาทนะครับ Pro Eurotech นะครับ คอร์สก็ 1,200 บาทนะครับผม rack 2,000 บาทนะครับฝาครบนะครับผมฝาครบนะครับ นะครับ นะครับ rack ฝาครบนะครับผมเป็นของ NTS นะครับ rack NTS แล้วก็ตู้15ตัวนี้ PS นะครับผมพร้อมดอกเลยนะครับพร้อมดอกเลย พร้อมใช้ใบละ 2,000 นะครับพร้อมใช้ใบละ 2,000 นะครับ ดอกน่าจะเป็นคานี้นะครับผมแหลม เป็นตอง8นะครับผม แล้วก็จะมีนะครับประดิษฐ์นะครับผมประดิษฐ์ ตัวนี้นะครับเป็น 688B นะครับผมแท่นละ 5,500 บาทนะครับราคายังไม่รวมส่ง นะครับผม แล้วก็จะมีตู้นะครับผีเสื้อนะครับผีเสื้อ ตัว 21 นิ้วนะครับผีเสื้อ 21 นิ้วสวยๆเลยนะครับ ใบละ 1,750 บาทนะครับผม แล้วก็ตู้เบสนะครับตู้เบส จะเป็นเทอร์โบนะครับเทอร์โบหน้าโค้งนะครับผม นะครับ ก็น่าจะมีนะอีเกิลซาวอยู่นะครับอยู่หลายใบอยู่นะครับผม แล้วก็มีค่ายอื่นด้วยนะครับแต่ก็ สภาพก็คือมีสีลอกนะครับผมสีลอกแต่ไม้ก็ยังโอเคอยู่นะครับผมบางใบก็อาจจะมีฉีกบ้างครับประมาณนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งมานะครับ ดอกน่าจะมีอยู่2รุ่นนะครับ2รุ่น เป็นของ P Audio 800 วัตต์นะครับ P Audio 800 วัตต์ แล้วก็เป็นตัวคานิมรกตตูดเขียวนะครับผม ลูกค้าแจ้งว่าเดิมๆนะครับแต่ผมยังไม่ได้ถอดนะครับผม เบื้องต้นนะครับพนักงานที่เอามาส่งนะครับถอดดูแล้วนะครับ ก็มีท่านไหนหาอยู่นะครับผมเอาไปเก็บงานนิดหน่อยนะครับตู้เปล่าไม่แพงนะครับ ตู้เปล่าไม่แพง ใบละพันหน่อยๆนะครับผมทักมาแล้วกันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น NPE นะครับผม C 3600H นะครับ 3600H นะครับสวยๆอยู่นะครับแต่ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผม13,500 บาทนะครับ13,500 บาท ตู้กลางนะครับตู้กลางก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ เป็นตะแกรงปั๊มนะครับผมนะครับแขวน3จุดนะครับ แต่ชุดแขวนไม่มีมาได้แต่บาร์แขวนมานะครับได้แต่บาร์แขวน ชุดต่อไม่มีมานะครับ แต่ไปทำใส่เอานะครับผมทำเหล็กใส่ธรรมดานะครับตัวนี้ นะครับ ดอกนะครับดอกผมเช็คคร่าวๆนะครับผมเป็นนะครับ 12 BM นะครับ 12 BM 300B นะครับผม 12 BM นะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามีเดิมอยู่6ดอกนะครับซ่อม4ดอกแหลมจะเป็นNPE คอม50นะครับผม แล้วก็มี network เสียงแหลมนะครับเป็นของคาเนะนะครับ ตัวนี้มีอยู่10ใบนะครับ10ใบพร้อมใช้เลยนะครับ สภาพก็สีถลอกนะครับผม สีถลอกนะครับ แต่ไม้ผมดูแล้วก็ยังแน่นๆอยู่นะครับ มันแน่นๆครับหูยกเหล็กนะครับ เก็บสีนิดหน่อยสวยเลยนะครับผมไม่แพงนะครับใบพันกว่าๆเหมือนกันนะครับ แต่ตะแกรงปั๊มด้วยนะครับ แล้วก็ mix นะครับผม mix เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว Allen Head นะครับ Allen Head นะครับ Z 22 FX ตัวนี้ มีเอฟเฟกในตัวนะครับผมมีเอฟเฟกในตัว แต่ผมยังไม่ได้ test เลยนะครับผม พอดีของเพิ่งมาถึงนะครับเดี๋ยวก็เลยไลฟ์ก่อนนะครับผม ตอนนี้ของอยู่ที่นะครับอยู่ที่บางปะอินนะครับผมอยุธยานะครับผม อยู่ที่บางปะอินอยุธยานะครับ อยู่ถึงประมาณวันที่ น่าจะ 16-17 นี้ครับโดยประมาณนะครับผม กับของที่อยู่บางปะอินนะครับแล้วก็จะ ขนกลับศรีสะเกษนะครับผมนะครับตัวนี้เป็นเสียงกลางนะครับเสียงกลาง 12 นิ้วนะครับ ด้านหลังตู้เบสก็จะประมาณนี้นะครับ สายไฟยังไม่ได้แยกเลยนะครับผม ด้านหลังเป็น ตู้ผีเสื้อนะครับ21 นิ้วนะครับผม นะครับ ก็ทักมาสอบถามได้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวรื้อดอกดูอีกที เดี๋ยวแจ้งราคานะครับผมเดี๋ยวเผื่อมีท่านไหนนะครับหาอยู่ ก็ใกล้ๆก็แวะมาดูได้นะครับผมอยู่ที่บางปะอินอยุธยานะครับ ก็ประมาณอยู่สักประมาณถึงวันที่15-16นี่แหละครับผมอีก 3-4 วันนะครับผม แล้วก็จะกลับศรีสะเกษนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ